คำถามที่มีมากเกี่ยวกับเรื่องของ Power บี ไอ เรื่องหนึ่งเลยครับ ก็คือเรื่องของ
License
license นะครับเอ้ย
อ่านะครับ
เมื่อไหร่จะต้องอัพเป็น license แบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
อาจารย์พอมีข้อแนะนำไหมครับ โอเค อย่างเช่นเริ่มต้นคือเริ่มต้นได้
อ่า เริ่มต้น อ่านะครับ
ฟรีไหม สวัสดีครับทุกคนสำหรับในคลิปนี้นะครับผมอยากพาทุกคนมาคุยเรื่องของ Automation นะครับอย่าหยุดเรียนรู้นะครับทุกคน
โปรแกรมนะครับที่จะช่วย เพิ่มผลลัพธ์ให้กับองค์กรนะครับ
อาจารย์พอมีข้อแนะนำไหมครับ โอเค อย่างเช่นเริ่มต้นคือเริ่มต้นได้
อ่า เริ่มต้น อ่านะครับฟรีครับ
ฟรีไหมอาจารย์
ฟรี
ฟรีเลยใช่ไหมฮะ
ผมจะบอกว่า Power บี ไอ เนี่ยนะครับ ในกลุ่ม Power Platform นะ Power บี
อืม
ไอ เป็นตัวเดียวนะ ที่ใช้ฟรีแบบฟรีตลอด อ่า มีฟีเจอร์ของการใช้ฟรีได้ตลอดเลย
โอเคซอฟต์แวร์ดาวน์โหลดได้
ฟรีครับอ่า
ฟรี Power Search ว่า Power บี
เป็น Desktop
ไอ Desktop Download นะโอเคเลือกเวอร์ชันที่เหมาะสมกับทุกท่านได้เลย
Desktop ดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ อ่า นะครับใช่ แล้วเราก็สามารถ อ่า มีอีเมล อ่า ไม่ใช่ฟรีอีเมลนะ เป็นอีเมลองค์กรเนาะ
อ่า
เราก็สามารถเข้าที่เว็บไซต์
ครับ
อ่า ลอง search power bi dot com เข้ามาเลยนะครับนะแล้วเราก็สามารถเอาอีเมลมาสมัครได้
ได้เลย
แต่ อ่า license ที่เราได้เนี่ย เราจะเป็น license ที่เรียกว่า free user ก่อน
เขาให้อะไรบ้างครับ
อ่า free user เนี่ยเขาก็จะมีพื้นที่ให้เรานะครับสิบกิกเนาะ
เยอะไหมอาจารย์ สิบกิก
สิบกิก เยอะมากนะฮะบางคนบอกว่า
เยอะมาก
สิบกิก น้อยหรือเปล่า
ไม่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 ได้รวมกับ
โอ้โห
OneDrive ที่เราใช้อยู่ใช่ไหม
อ่าเปล่าครับเปล่าครับอันนี้จะเป็นพื้นที่ที่เก็บ
โอเคเป็นอีก storage อีกก้อนหนึ่ง
report Data กับ report ไว้นะครับ
อืมสิบกิกโอเค
นะ ใช่ให้เราพื้นที่เราสามารถจะใช้ user นี้ในการเก็บ report ดู report ผ่านมือถือได้
อ๋อเป็นพื้นที่บนคลาวด์นะครับอืม
อ่าโดยของเรานะครับ นะอ่า นะครับ แล้วก็
ดูโทรศัพท์
สามารถตั้งเวลา auto refresh อันนี้ฟรีก็ทำได้นะอาจารย์
ตั้งได้เยอะไหมฮะอาจารย์
ตั้งเวลา refresh ได้ แปด ครั้งนะครับ
วันละแปดครั้งก็
ได้แปด ครั้งต่อวัน
โอเค ถ้าสมมติว่าเป็นรอบๆก็อาจจะสามชั่วโมงครั้ง
อ่านะครับ
หรือถ้าใครแบบนะ work day ก็อาจจะแบบเฮ้ยแปดชั่วโมงก็ชั่วโมงละครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ อ่า ใช่ อาจจะเป็นช่วงเวลาเฉพาะเวลาทำงานที่เปลี่ยนแปลง
อ่าเวลาทำงาน
โอเคก็ถือว่าครอบคลุมนะครับ
อืม
นะครอบคลุมโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย
อืม
แล้วก็ฟรี license เนี่ย เราสามารถแชร์ report ได้นะครับ นะแต่แชร์ได้เนี่ยจะเรียกว่าแชร์แบบที่เป็น
อืม
publish to public website ก็คือแชร์
Publish to web
อ่า เป็นลิงก์สาธารณะ
อืม
อ่า งั้นถ้าเกิด อ่า ท่านไหนที่ทำ report แล้ว เราอาจจะหนึ่งไม่ได้ซีเรียสว่า เอ้ย เดี๋ยวคนอื่นมาดู report แล้วจะมีความลับอะไรที่มันค่อนข้าง อ่า นะครับ เป็น confidential เนาะ
ใช่ใช่ อ่า
ผมว่า free user ก็ตอบโจทย์นะครับ
อ่าก็ตอบโจทย์ถ้าเป็นหน่วยงานภาครัฐสำหรับข้อมูลที่เป็น
ใช่
Open นะครับสำหรับให้ประชาชนทั่วไปดูบางทีเราก็แบบเฮ้ยสำหรับเริ่มต้นนะอ่าก็อันนี้สามารถใช้
ใช่
Publish to Web ได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับโอเคเข้ามาดูกันได้ว่าวิธีการในการตั้งค่า
ใช่ Public to Web ได้ ได้
Set up Set อย่างไร
ครับ
อันนี้คือฟรี
ฟรีครับ ฟรีนะครับ
โอเคดังนั้นถ้าผมเป็นหน่วยงานภาครัฐ ผมอยากให้ประชาชนทั่วประเทศเข้ามามารุมมาตุ้มใน
อ่า ดูได้เลย
report ผม
จริงๆสามารถ อ่า สามารถใช้ตัวของฟรีได้เลย อย่างเช่นผม ที่เราเคยสอนนะอาจารย์
ครับ
มีของหน่วยงานที่เป็นสนับสนุน เอส เอ็ม อี
อ๋อครับ
พอเขามาเห็นฟีเจอร์นี้เขายิ้มเลย
อ่า
เพราะอะไรเขาทำ report ปุ๊บ เขาอยากจะส่งลิงก์นี้ครับ ไปให้ผู้ประกอบการต่างๆ ดูข้อมูล
ส่งทางไลน์ปึ้ง
เห็น
เออไปดูเลยอะไรเงี้ยนะอ่าแล้วถ้าข้อมูลอัปเดต
ดูได้เลยนะครับ นะ อ่าก็สามารถอัปเดตได้อ่าอัปเดตได้นะครับ
กราฟนี้ก็อัปเดตด้วย นะครับ อ่าโอเคโอ้โหฟรี
อ่าอันนี้คือแบบแรกก่อนแบบฟรี
แล้วเมื่อไหร่ผมต้องอัปเกรดนะอาจารย์
อ่านะครับแต่คราวนี้แบบฟรีเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดตรงที่หนึ่งคือถ้าเกิดรู้สึกว่าข้อมูลเราเป็น confidential แล้ว
ครับ
เราไม่ได้อยากให้ใครก็ได้เข้ามาดูครับอาจารย์
อืม
เราอยากจะให้เฉพาะคนที่เราต้องการให้เข้ามาดูได้
ให้เพื่อนร่วมงานให้หัวหน้าผม
หัวหน้าอ่าอ่าเคสนี้ถ้าเป็นเรื่องความปลอดภัยนะครับนะ
อืม
เราก็อาจจะต้องอัพขึ้นมาเป็นตัวของ Pro นะครับ License Pro อ่าโดย
โอเค
License Pro เนี่ยเราก็อ่าทำเป็นคนคิดอาจจะคิดนะครับเป็นสิบเหรียญนะครับนะอ่าต่อเดือนต่อเดือนต่อคนนะครับต่อเดือนต่อคน
ต่ออะไรฮะอาจารย์โอเค ต่อคน โอเคหมายถึงว่าผมแชร์ให้กับหัวหน้าผม
ใช่อ่าก็หนึ่ง
คิดเท่าไหร่ฮะ
อ่าอย่างแรกคนแชร์ต้องเป็น Pro นะอาจารย์
ต้องเป็นโปรแล้วคนดูล่ะฮะ
อ่าก็ต้องเป็น Pro ด้วยนะครับ
ก็ต้องเป็นโปรด้วยนะครับก็แปลว่าเนี่ยเราเราต้องเป็นโปรทั้งคู่
ใช่แต่สิ่งที่แลกมาผมว่าคุ้มค่านะอาจารย์เพราะหนึ่งคือข้อมูล
โอเค
report ที่เราเห็นเนี่ยเราไม่ต้องกังวลเลยว่า
อืม
คนอื่นจะมาดูได้เราก็จะดูเฉพาะให้คนที่เราแชร์
อืม โอเค
และข้อดีอีกอย่างหนึ่งอาจารย์เราสามารถที่จะกำหนดตัวของสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลใน Power บี ไอ เนี่ยจะเรียกว่าตัวของอ่า low level security นะครับเราสามารถกำหนดว่าใน
Role level อ่า
A เข้ามาดูอยากให้เห็นข้อมูลแค่ส่วนไหน
อ่า
ใน B เข้ามาดูเห็นข้อมูลอีกส่วนหนึ่ง
อ่าในรายงานเดียวกันโอเคคนที่เข้ามาดูเช่นฉันเป็นเซลล์จังหวัดเชียงใหม่ฉันอาจจะเห็นแค่ข้อมูลของเชียงใหม่
เราสามารถกำหนดได้เลย ครับ ครับ
โอเคเซลล์ของกรุงเทพเห็นเฉพาะของกรุงเทพ
มา
หัวหน้าเห็นรวม
รวมอ่าได้เลยนะครับนะ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมฮะ
ซึ่งตรงนี้ก็สำคัญมากเพราะบางทีเนี่ยสิทธิ์การเข้าถึงของข้อมูลของแต่ละท่านอาจจะมีความแตกต่างกัน
อาจจะไม่เท่ากัน โอเคดังนั้นถ้า
นะครับ
ผมอยากใช้ฟีเจอร์ Role Level Security ผมต้องเป็น Pro
เริ่มเป็นโปรอ่าต้องเป็นโปร
โอเคแล้วก็จะมีพวกฟีเจอร์พวกการส่งอีเมล
แจ้งเตือน
แจ้ง เตือนอัตโนมัตินะครับทำ subscription หรือว่าแจ้งเตือนพวกการ
อ่าต่างๆ ครับ
alert นะครับเช่นค่านี้ต่ำกว่าเท่านี้แล้ว
ครับ อ่าเป็นแจ้งเตือนว่าอะไร
ปึ้งขึ้นมา แจ้งเตือนโอเคหรือว่า
นะครับก็ได้เช่นกัน
ส่งขึ้นมาเอ่อทุกแปดโมงเช้าก่อนที่จะมาประชุม
ครับ
stand up meeting ตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็สามารถเอาไปใช้งานได้ถ้าเป็นแบบ Pro
อ่าครับ ครับ ครับ
อุ้ยก็ทำอะไรได้เยอะหรือว่าถ้าใครใช้พวกเอ่อ
อ่า
data flow ครับโอเคก็คือ
อ่า
Power Query Online อันนี้ก็จะต้องใช้
อืม
capacity ที่เป็นแบบ Pro เช่นกันเรื่อง license มีผลต่อฟีเจอร์นะครับที่อาจจะไม่เท่ากัน
ครับ คราวนี้ในปัจจุบันก็จะมีอีกเลเวลหนึ่งมาอาจารย์
ขั้น อีกเลเวลหนึ่ง
อ่าคราวนี้ต้องบอกก่อนว่า Pro เนี่ยนะครับอ่าถ้าเปรียบเทียบกับฟรี Pro นี่พื้นที่เก็บเท่ากับฟรีนะฮะก็คือสิบกิกะไบต์
เท่ากันสิบกิกโอเคไม่ได้เพิ่ม
ตั้งเวลาก็ได้แปดหนเท่ากันต่อวันเหมือนกัน
แปดครั้งในการ refresh auto refresh ได้แปดรอบก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้เพิ่มแต่ว่าไปเพิ่มเรื่องเรื่องอื่น
อ่านะครับนะ โอเค ใช่ใช่ ครับ
limitation ผมว่าก็คือคอขวดแรกก็คือเรื่องของของการแชร์
ครับ
ถ้าอยากแชร์ไม่ไม่ไม่ได้อยากให้แบบให้ไฟล์ไปหัวหน้าเนาะ
ครับ
แชร์ report หัวหน้าด้วยใน iPad โอเคส่งมาให้แล้วแชร์ให้แล้วอย่างเงี้ยต้องใช้เป็น Pro
ครับ
นะครับอืม
อ่านะครับแต่คราวนี้แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าตั้งเวลาแปดครั้งมันน้อยไปนะอาจารย์หรือพื้นที่สิบกิกโอ้โหไม่พอนะครับ
อืมอืม
ในปัจจุบันก็ Microsoft มีตัวของ Power บี ไอ ตัว Premium นะครับนะ per user หรือบางทีเราจะเรียกว่า พี พี ยู
พี พี ยูอืม
อยู่นะครับ PPU ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอัปเกรดจาก Pro ขึ้นมา
โอเค
โดยสามารถเพิ่มสิทธิ์นะครับ อย่างเช่น เราสามารถตั้งเวลาอัปเดตได้ สี่สิบแปดครั้ง
สี่สิบแปด รอบต่อวัน
ก็คือ ทุกครึ่ง
ทุกครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มได้เลยนะครับแล้วก็พลังในการประมวลผลก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ
ชั่วโมง นะครับนะทุกชั่วโมง อ่านะครับ ใช่
หมายถึงว่า
ครับ
computing อะไรในการในการประมวลผลก็จะเพิ่มไปอีกระดับหนึ่ง
ครับ
นะอันนี้
โดยที่ราคาเพิ่มมาหนึ่งเท่า
อีก แค่เท่าเดียวครับโอเค
เท่าเดียวแต่จริงๆว่าความสามารถเพิ่มก็อีกเยอะนะ
อ่าโอเค ดังนั้น
คือถ้าเกิดใครรู้สึกว่า เอ้ย ฉันเป็นโปรอยู่แล้วอะแต่แหมความสามารถเขาอยากได้หนึ่งพื้นที่มากขึ้น
อืม
ตั้งเวลาดีขึ้น ประสิทธิภาพเร็วขึ้น ผมว่าการเพิ่มสิบเหรียญก็เห็น
อ่าก็น่าสนใจนะครับโอเค
ผลค่อนข้างชัดนะฮะน่าสนใจ ครับ
เนาะดังนั้นไอ้พวกพรีเมียมเนี่ยครับ คือมันก็จะมีพรีเมียมอีกแบบหนึ่งนะคือไม่ใช่แบบแค่พรีเมียมในระดับคนนะครับ
ครับ
เป็นพรีเมียมในระดับขององค์กร
อ่าครับ องค์กรครับ
นะครับเขาเรียกว่า premium per capacity เนาะซึ่งอันนี้ก็จะใช้ความสามารถด้านหนึ่งได้
อ่าเป็น
ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่เจ๋งมากๆนะครับ
ครับ
ชื่อว่า Microsoft Fabric นะครับซึ่งตอนนี้
Fabric อ่าครับ
Power บี ไอ ก็จะอยู่ภายใต้ Microsoft Fabric ด้วย
เป็น Fabric แล้วใช่ครับ
นะครับ อ่าดังนั้นในเลเวลตรงนี้ความความสามารถของเขาจะเป็นอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ จะมีความสามารถในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นพวก OneLake ทำพวก Data Warehouse นะครับ
อ่า
พวก Data Factory อะไรพวกนี้นะครับ Data Engineer Data Science
เดี๋ยวนะได้ ใช่ ได้อีกเยอะมากนะครับนะเยอะมาก
เรียกเยอะมากคือมันเป็นซอฟต์แวร์แบบรวมศูนย์นะครับ
อ่า
ทุกอย่างที่เราสามารถทำงานกับเกี่ยวกับ Data ที่แต่ก่อนเราแยกกันเป็นส่วนๆที่เขาเรียกว่าเป็น
ครับ
Data Silo ตอนนี้คือมารวมศูนย์อยู่
อ่า
Center แล้วนะครับแต่ว่าโอเคเราจะได้แบบ
ครับ
Compute แบบสุดๆเลยนะครับในการประมวลผลแล้วก็แน่นอนเราจะสามารถแชร์ให้กับคนในองค์กรได้แบบสบายๆนะแต่ตรงนี้เรียกว่าเป็น
ครับ
per capacity นะครับ
เปิดเลยต้องเป็นระดับองค์กรแล้ว อาจจะไม่ได้เป็นระดับ user แล้วคราวนี้อันนี้ใช่ครับ
อ่าคงต้องเป็นองค์กรแบบ enterprise นิดนึง
อาจต้องเป็นตัวขององค์กรเป็นคนตัดสินใจแล้วอ่า
นะฮะ
นะครับนะ
โอเค นะแต่เท่าที่เราไปสอนนะอย่างเช่นบริษัทที่เป็นแนวอินเตอร์ส่วนใหญ่ผมว่าก็เขาก็จะใช้อย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะนะเท่าเท่าที่เห็นนะหรือว่า
โอเค ครับ ครับ ใช่ ใช่ อ่าบริษัทข้ามชาติหลาย ๆอันนะฮะก็ใช้
องค์กรใหญ่ๆในประเทศไทยก็ผมว่าขยับมาตรงนี้แล้วแล้วก็เริ่มทำแฟบมง
ครับ
fabric อะไรกันอีลุงตุงแนงพอสมควร
ครับ ครับ
นะครับโอเคนะแล้วก็ส่วนอื่นครับโอเคก็จะมีพวก fabric เขาเรียกว่า pay as you go อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะ ก็ถ้าทางด้านขวาในรูปที่ผมแชร์ไว้ให้เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ compute แบบเพิ่มไปอีกระดับหนึ่งอะไรนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องไปดูในรายละเอียดของเขานะว่าเฮ้ยจะเป็นทำอะไรเพิ่มเติมได้บ้าง แต่ว่าหลักๆ
ครับ
พอ Data มันเยอะครับ การประมวลผลตรงนี้สำคัญ ดังนั้นในฟีเจอร์ของเรื่อง license ของ Power บี ไอ นะครับ หลักๆประมาณนี้ แต่ถ้าใครใช้ Fabric เขาก็จะมีแบบ details เพิ่มเติมนะครับตาม
อ่านะครับ
Compute ซึ่งอันนี้สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ว่าเราจะใช้ Compute แบบไหน จะคิดเป็นรายแบบ
อ่า รายแบบไหน
รายชั่วโมงรายอะไรพวกนี้นะครับโอเคว่าเราต้องการศักยภาพของเขาแค่ไหน
ครับ
แต่ว่าแน่นอนข้อข้อดีก็คือเป็นการประมวลผลใช้ความสามารถบนคลาวด์นะอาจารย์
คลาวด์ใช่ครับ
เนาะไม่ได้ใช้ความสามารถบนเครื่องโอเคน่าจะตอบคำถามสำหรับท่านที่คำถาม
ไม่ต้องบนเครื่อง สนใจเรื่อง license อ่าว่าต้องมีค่าใช้จ่ายยังไงนะครับ
อ่า สนใจเรื่อง license เนาะโอเค เนาะเพราะว่าน่าจะมีผลในการตัดสินใจนะดังนั้นเลือกแบบไหนดีขึ้นกับว่า
อ่าการทำงานและองค์กรหรือเรา manage report เราจะมีใช้ในรูปแบบไหนบ้างนะครับจะช่วยใจใจ
การทำงานนะ แล้วก็ อ่ะ ค่อยๆขยับไปทีละขั้นก็ได้ถ้าในข้อแนะนำผมนะครับแล้วก็ความว่าแพงไม่แพงอันนี้ขึ้นกับสิ่งที่ทุกคนได้รับครับถ้าทุกคนได้รับมหาศาลกว่านั้นโอเคมันแปลว่ามันถูกครับโอเคนะดังนั้นก็อันนี้เลือกใช้ให้คุ้มค่ากับในองค์กรของทุกท่านนะครับโอเคคลิปนี้น่าจะประมาณนี้แต่อย่าลืมนะครับกดไลค์
ครับ อ่าครับ ครับ
Subscribe ติดตามด้วยนะครับตอนนี้ nine Expert มุ่งสู่ หนึ่งแสน Subscribe นะครับตอนนี้ทุกท่านดูอาจจะหลายแสนแล้วฮะ ใช่ไหมอ่ะโอเคงั้นตามนี้ครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับอย่า
ครับ หยุดเรียนรู้ครับ
หยุดเรียนรู้ครับ สวัสดีครับทุกคนสำหรับในคลิปนี้นะครับผมอยากพาทุกคนมาคุยเรื่องของ Automation นะครับอย่าหยุดเรียนรู้นะครับทุกคน
โปรแกรมนะครับที่จะช่วย เพิ่มผลลัพธ์ให้กับองค์กรนะครับ